สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2568 ครับ วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศในตอนเย็นๆของวันที่ 12 เมษายน 68 ครับ นี่คือตรงสี่แยกถนนอะไรนะนี่ถนน
ถนนหมากแข้งตัดกันถนนศรี
หมากแข้งตรงไปศรีสุขไปตะวัน
ซ้ายและขวา
ซ้ายและขวาครับตัดกันครับบรรยากาศทั่วไป ด้านหน้านี้ก็จะเป็นถนนหมากแข้งที่มีตลาดเทศบาล2อยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับวันนี้เป็นวันแรกของสงกรานต์อุดรธานีนะครับ เราจะเลี้ยวซอยตลาดเทศบาลครับเงียบๆอยู่จากกระเบื้องอันนี้มันอยู่เนี่ยตากระเบื้องแต่เมื่อกับฟัก <laughs> ตอนนี้ยายสีเป็นผู้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับยายสีถ่ายก่อนเราจะเลี้ยวขวานะครับไปทางทุ่งศรีเมืองครับเป็นด้านหลังตลาดเทศบาล2ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เงียบอยู่นะครับส่วนตรงนี้ สี่แยกไฟแดงถนนโพสีครับโพสีจากซ้ายขวาครับส่วนด้านซ้ายนั้นจะเป็นทุ่งศรีเมืองอุดรธานีครับหันไปทางซ้ายหรือครับนี่คือลานเพลินอุดรธานีครับแต่การจัดกิจกรรมงานประจำปีประเพณีสงกรานต์ก็จะ
จัดด้านใน
ไทยทำกิจกรรมด้านในนะครับนะครับตรงนี้คือพรุ่งนี้นะฮะจะเริ่มงานจริงจังงานตรงนี้วันที่ 13นะครับจะเริ่มตอนบ่าย
ไฟแดง
ไฟแดงไม่ได้
เก่งนะ
ก็บอกไง
เฮ้ย
มันแดงด่วนไป
บ่รู้
อาจจะพาไปดูนะด้านหน้าจะเป็นถนนคนเดินนะครับตรงนี้ถนนคนเดิน
ข้าวดิ
ครับเราจะเลี้ยวนะครับเลี้ยวไปดูบรรยากาศของการจัดงานพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อนจะเลี้ยวเข้าทุ่งศรีเมือง
นะครับนี่คือบรรยากาศที่จะเริ่มงานมีกิจกรรมบันเทิงมากมาย มีสนามเด็กเล่น อันนี้ก็ถ่ายทอดต่อจากเมื่อวานนั้นนะฮะ โอเค รถเราเข้าได้ นี่ครับคือบรรยากาศที่จะเริ่มงานกัน
เขาเจ้ายังแห่มาบ่ฮอด
ไฟแสงสีนี่เวทีกลางที่จัดกิจกรรมกันนะครับ
ลงถ่ายเลยเป็นหยัง
บอก
ก็อันเก่า เออ เดี๋ยวอาหารลงแล้ว ถ่ายได้นี่เลยเนาะ
อาหารนะครับ อาหารเริ่มแล้วนะครับ นี่ อาหารเริ่มลงแล้ว บรรยากาศอาหารนะครับ เราจะไปดูเวทีกลางนะครับ เวทีใหญ่กลาง ดูซิเขาจะทำอะไรแถวนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีกิจกรรมเหมือนกัน พิธีเปิด
ลำมื้ออื่นมาแม่นบ่
พรุ่งนี้หลัก งานหลักพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้เขาเตรียมพร้อมนะฮะ เตรียมพร้อมสถานที่ บรรยากาศทั่วๆไป เราดูความพร้อมของงานพรุ่งนี้นะครับ งานใหญ่ ดูเวทีกลางนะครับ ดูเวทีกลาง
ไปลงไปถ่ายเลยบัดนี้
เดิน ยายศรีเดินเดินทั่วๆไปได้ไหม
นี่ล่ะ เจ้าลงไปถ่ายเอาโลด เจ้าสิได้ฮู้จัก
เราก็จะมีการเตรียม
ไปนั่งถ่าย
ถ่ายทอดอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศรวมๆของวันพรุ่งนี้นะครับ
ลงไปถ่ายเอา ลงหัวหน้าลงไปเลย
ไม่มีอะไร ตอนนี้ครับ มาที่หนองประจักษ์ต่อนะครับ มาดูบรรยากาศวันนี้วันที่ 12 เมษายน 68 จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าบริเวณนี้นะครับ เราจะเลี้ยวทางซ้ายมือนะครับ นี่คือหนองประจักษ์อุดรธานีครับ พรุ่งนี้สนุกกันมันสนั่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เวทีอันนี้จะเป็นเวทีหนองประจักษ์ครับ บรรยากาศโดยทั่วไป นี่เวทีสนุกสนานกัน มีน้ำพุออกมา วัยรุ่นก็มีเล่นกันประปรายแล้วนะฮะนี่ สำหรับเวทีเขาก็มีที่กันฝนเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะมีน้ำพุ่งออกมานี่ครับ นี่ครับ น้ำพุ่งออกมา ใครอยากเปียกก็ลอยมาเลยครับเนี่ย ข้างบน ข้างบนจะมีน้ำสาดแบบนี้เลยครับ มีแฮปปี้มากเลย นี่ครับผม สนุกมากเลยตรงนี้นะครับ หนองประจักษ์ก็ดูดีนะครับ บรรยากาศดีตรงนี้ หันไปทางหนองประจักษ์นี่ครับ เป็นอากาศตอนเย็นๆนะครับ วันที่ 12 ส่วนด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นที่นวดแผนโบราณของอุดรธานีที่หนองประจักษ์ นี่ครับ
ระวังรถทางหน้า
บริเวณซ้ายมือเป็นนวดแผนโบราณ ด้านขวามือก็เป็นลานเพลิน จัดกิจกรรมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเวที นี่ครับ เวทีกำลังจัด โอ้ สวยงามครับ มีดอกไม้มากมาย นี่ครับ โอ้ มีรถเครื่องเสียง สนุกเลยวันนี้ โอ้ ไม่กลัวเปียกเลยเนี่ย ครับผม ก็วันนี้ 12 ครับ เตรียมงานกันไว้